นี่เราก็มามอเตอร์ไซค์นะครับ พี่เดชครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับตอนนี้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งเช่า กลับไปบ้านก่อนเนาะแล้วก็ไปเตรียมทุกอย่างเพื่อที่จะเดินทางพรุ่งนี้ โอเคไปกัน
ทำไมไม่ล็อกบ้านนะเจ้าตอนเด็กๆครับ
เย้สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์นะครับก็ทริปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปขับรถเที่ยวกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นเวลาสี่วันสามคืนนะครับก็วันแรกเนี่ยเราเริ่มจากที่บ้านเราเนาะที่จังหวัดสงขลาแล้วเราก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไป ที่นราธิวาสนะครับเป็นจังหวัดแรกนะครับก็ทริปนี้เราไปกับพี่เดช ขายของนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับผมเด็กกระเป๋าหนึ่งใบนะครับผม
โอเคนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปออกเดินทางดีกว่าทุกคน Let's go
I see it on the wall. Your light was the writing after all, but I gotta know, will you let it die or let it glow? Give me something to follow. Tell me hope isn't hollow. I'm holding on.
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงปัตตานีแล้วนะทุกคนก็ขับมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว
We go down together. I'm holding on, holding on.
ตอนนี้แล้ว ตอนนี้เราก็เลยปัตตานีมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณ หกสิบ กว่ากิโลนะครับ เราก็จะถึงนราธิวาสนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงนิดๆแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงทีเดียวที่นราธิวาสเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าห้องน้ำแล้วก็แว้นต่อกัน โอเค เจอกันที่นราธิวาสนะครับทุกคน
Tell me hope isn't
เป็นไงบ้าง ไม่ได้แว้นนาน
ก็สนุกอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนนิดนึง
<laughs> นิดนึงจริงเหรอ
If we go down, remember that we go down together now. Fighting the run, fighting to hold on, to hold on, hold on, hold on, hold on.
อืม
จอดรถที่นี่ไปคันเดียวก็ได้ ไม่
ไปไหมครับ
ไกลอีกประมาณสิบห้ากิโล จอดรถที่นี่เลยบ้านแค่อื่น
แล้วไปคนละคันหรือว่าไงมอไซค์เหรอ
เออคนละคันก็ได้ครับคนละคันก็ได้
คนละคันดีกว่าครับของเยอะ
แต่ไกลอีกนะ ไปไปล่องแก่งก่อนไปกินข้าวก่อน
ได้ครับ กินข้าวก่อน
แล้วก็เสร็จกินข้าวก็ลงล่องแก่งล่องแก่งเสร็จก็ไปถ้าเวลาว่างก็จะไปพาไปหมู่บ้านอาซี
ได้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอจะแนะนะทุกคน
ไปแน่บ้านอำเภอกุมุง
ก็เดี๋ยวจะ อำเภอกุมุงแล้วเหรอ อำเภออะไรนะครับ
อยู่บ้านกุมุง
อ๋ออยู่ที่บ้านกุมุงแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับ
จะไป ล่องแก่งไอปะแต
โอเคล่องแก่งไอปะแต ที่บ้านกุมุงอำเภอจะแนะนราธิวาสนะครับก็เดี๋ยวเราจะขับรถต่อตาม ป้าเข้าไปเมื่อกี้นะครับก็ประมาณสิบห้ากิโลเนาะ ไปขับรถต่อกัน ตอนนี้เราก็มาถึงล่องแก่งไฮบือแตแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมา น่าจะนั่งรถจากของที่นี่นะครับ ไปล่องแก่งกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เราขับรถกันมาประมาณสี่ชั่วโมงได้นะฮะไกลมาก <laughs> แต่ก็มันมากนะทางเนี่ยสวยใช้ได้เลยทุกคน เป็นไงบ้างฮะลูกพี่ <laughs> ทำไมสภาพเป็นงั้นนะ
ตอนนี้เขาบอกเลยว่า ค่อนข้างเหนื่อยมากครับทุกคนแต่ว่าก็คือมันก็สนุกดีครับเป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบสำหรับสายลุย
อันนี้เดี๋ยวเรานั่งนั่งรถกระบะไปล่องแก่งใช่ไหมครับ
ไปอ่าไปล่องแก่งรออ่ารอบแรกเสร็จแล้วก็เราไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ว่าจะล่องแก่งตอนไหน แล้วก็เราจะไปกินข้าวก่อน
อ่าได้ครับ
กินข้าวก่อนครับมีเมนูที่แบบ
กินข้าวก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะไปกินข้าวเที่ยงที่นี่นะครับ แล้วก็นั่งรถจากที่นี่เนี่ยไปล่องแก่งรอบบ่ายโมงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไป รอกินข้าวก่อนทุกคน ไป เดี๋ยวเจอกันตอนล่องแก่งครับ
See it on the wall. Your light was the writing after all. But I gotta know, will you let it die or let it glow? Give me something to follow. Tell me hope isn't hollow. I'm holding on, holding on. If we go down, remember that we go down
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยจะขึ้นไปล่องแก่งจากข้างบนลงมาเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ก็นั่งกินข้าวกัน เด็กเต็มเลยข้างหลังเล่นน้ำกัน ก็ตอนนี้ก็เมษาแล้วมันร้อน ที่นี่ก็ล่องแก่งเนี่ยสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้ารวมอาหารด้วยเหมือนที่เรากินเนี่ย เพิ่มอีกร้อยบาทก็ตกคนละสามร้อยบาท ซึ่งถูกมากแล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปล่องแก่งจากข้างบนไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป เป็นไงกินไม่หยุดเลย
หิวเลย
Running out for me. Give me something to follow. Tell me hope isn't hollow. I'm holding on, holding on. If we go down, remember that we go down together. I'm fighting the run, fighting to hold on. To hold on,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  hold on.
เดี๋ยวเราก็จะ ล่องอายะนะครับ ลงไปข้างล่างตรงนู้นนะทุกคน ไปนำนะ จัดไปเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังเองพี่
ไปเรือเองได้เลยนะครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ไปครับ
นำไปเลยเด็กๆไปพี่พายเลยผมถ่ายวิดีโอ บรรยากาศดีมากเว้ยทุกคน น้ำโคตรเย็น
Go down, remember that we go down together around, fighting the run, fighting to hold on.
เมื่อกี้เราก็ล่องไปเรื่อยๆด้านล่างนะทุกคนแล้วก็เราคิดว่า เราน่าจะเล่นน้ำดีกว่าก็เลยเดี๋ยวจะลากเรือกลับน้องเขานะครับ ไปที่เดิมแล้วก็แช่น้ำเล่นกันน้ำเย็นโคตรๆสบายมาก เฮ้ยระวังครับระวัง <laughs> อ่าเท่อะ เอ้ยหัวพี่หัวพี่ <laughs> ก็เด็กๆกำลังมาเล่นที่นี่กันเต็มเลยนะครับ ก็เราว่าที่นี่เนี่ยมานอนแช่น้ำก็คุ้มแล้วนะครับ ซึ่งที่เราขับมอเตอร์ไซค์มาสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยหายเหนื่อยหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ ไปที่ไหนกันต่อในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับก็รอดูกันต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเปลี่ยนชุดอะไรก่อนนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะแป๊บเดียว
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับกะ
ตอนนี้อยู่บ้านกาโตะปากูเป็นหมู่เจ็ดของตำบลช้างเผือกเราจะไปเยี่ยมหมู่บ้านซาไกออรันอัสรี เพื่อไป ดูบรรยากาศของเขาวิถีชีวิตของเขารับชาวอิสลามประมาณสามห้าคนตอนนี้ แล้วก็เราจะลุยกับมอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานแขวงณตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะฝ่ามันไปดูนะครับ ว่าจะไปกันได้หรือเปล่า โอเคครับ ไปขับรถก่อน ลุยเลยพี่ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เราก็ผ่านจุดที่ยากมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอพี่เดชมาแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปต่อกัน <laughs> เร็ว โอเค ไปต่อกันนะฮะเมื่อกี้กะเขาบอกว่าต้องมีลุยน้ำด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวก็จะมีขับผ่านลำน้ำนะทุกคน ไปพี่เดช เย้ย จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้ว ถึงแล้ว
พอด
แบบในหีมู่ในหมู่บ้านมีประมาณกี่คน
ไอ้ผมสักไก่ใช่ไหม
ครับ
ก็มาอยู่ที่นี่ก็สี่สิบแล้ว
ตอนนี้สี่สิบแล้ว
ครับ สี่สิบนี่จะพ่อเข้าอิสลาม
อันนี้เขาเรียกว่ายังไงนะแบบ ชน พื้นถิ่นเหรอครับหรือว่าแบบ คือแบบโยกย้ายถิ่นฐานมาจากไหนครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไอ้พวกนี้ก็ไม่
อืมก็คือแบบบรรพบุรุษพามา
ครับครับครับไม่มีศาสนาใด
แต่ก็คือตอนนี้คือขึ้นอยู่อิสลาม
ครับอยู่อิสลามหมดเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านชนเผ่าคนอักลีนะครับ ทุกคนก็เป็นชาวบ้านมุสลิมที่เป็นชนเผ่าซาไกครับ มารวมตัวอยู่กันในตรงนี้นะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำตก ด้วยนะครับ สวยมาก ก็เขาอยู่กันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเองนะครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าเล็กๆนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก เสร็จจากที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไป ขับเข้าเมืองนราธิวาสกันนะครับ ไปหาที่นอนกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนถึงที่พักตอนเย็นหรือไม่ก็ค่ำเลยนะทุกคน และ ไฟ มาแท็กแท็กชวา
See it on the wall.
ก็เดี๋ยวเราจะ แยกกับก้าตรงนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ หนึ่งสองสาม
เย
เย้
้
ขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวเรื่องของผมก่อน
อ่าต่อต่อต่อเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนราธิวาสนะครับ แล้วก็ไปหาที่นอนนอนกันเนาะ
อันนี้ครับกะ
ก็ไปเดี๋ยวขับรถต่อกันเข้าเมืองกันนะครับทุกคน
หกร้อยใช่ไหมครับ
ลุย
Holding on. If we go down, we go down together now. Holding on, holding on. Time was on our side, just a distant flicker in the night.